สวัสดีครับผมวัยรุ่นโซนิคแดนอีสานนะครับ มารีวิวโซนิคตัวใหม่แท้เอกสารครบโอนภาษีขาดเกินนะผมคันนี้ชุดสีเบิกให้ใหม่นะผม ระบบไฟติดครบนะผม หน้าไมล์ใช้งานได้หมดนะคมเร็วขึ้นนะแบตเตอรี่มีนะผม ระบบไฟติดครบนะผม แต่ดังนะ ไฟลงไฟเลี้ยวออกครบนะผม คันนี้ไซส์50นะ เครื่องเงียบๆ สตาร์ทติดง่ายคาบูดัด เดินเบานิ่งๆเลย เครื่องเงียบกริบนะผม ขับติดมือดีนะผมคันนี้ ชุดสีเบิกให้ใหม่กริบๆเลย ไฟต่ำไฟสูงติดออกครบนะ ล็อกคอล็อกเบาะได้นะผม ขับดีมากนะผมคันนี้ สนใจใครหาอยู่ทักมาสอบถามได้รถอยู่บางปูนครนะผม ส่งได้ทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางมัดจำก่อนส่งนะครับ โอเคครับผม